สวัสดีมนุษย์โลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ วันนี้คือวันเสาร์ที่4ถึง10 มีนาคมนะครับ4 มีนาคมจนถึงวันที่10 มีนาคมจะเป็นไง อันนี้เป็นไพ่ใหม่ที่ผมเพิ่งสั่งซื้อมานะครับ ราคาไม่ได้แพงมาก แต่ว่า ผมแพ้ทางความสวยงามของไพ่เงาวิ้งวิ้ง ก็เดี๋ยวจะใช้ไพ่นี้ครับ ลองดูนะครับ ซึ่ง กระดาษแตกต่างจากไพ่ครับ เนี่ยไพ่ที่ผมใช้ประจำไพ่ของมืออาชีพ ขนาดมันแตกต่างกัน เนื้อกระดาษก็ ไอเนี่ยอ่อนบางกว่าไอเนี่ยหนา เดี๋ยวจะดูกันนะครับว่า มันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ คนเราจะแม่น ใช้อะไรมันก็แม่น อ่ะ คงต้องผ่านการใช้งานอย่างหนักหน่วงสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะดี อ่ะคนเกิดวัน เสาร์นะครับเสาร์ มันจะกรีดไม่ค่อยออกครับกระดาษมัน จะว่ายังใหม่ก็ใช่อ่ะ จะว่ากระดาษไม่ดีก็ใช่อ่ะ สีไม่เสมอก็ได้ก็มีผลหมดอ่ะกรีดไพ่นะครับ ดูดิมันกรีดไม่ออก ต้องค่อยๆกรีด เสียเวลาไหมล่ะ เสียเวลาจะเสียทำไมอ่ะมันรีบมากชั่วโมงทอง คนเกิดวันเสาร์นะครับเตรียมตัวอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาดูกันนะครับคนเกิดวันเสาร์นะครับสถานการณ์ ความเป็นไปในรอบ7 วันท่านจะเป็นยังไงนะครับ ใบแรก โอ้โห ดีเลยครับ ใบแรกได้ไพ่ The World นะครับไพ่ The World The World คือไพ่ดีอันดับ2สำหรับ ก็คนวันเสาร์เนี่ย สบายๆได้เลยครับถ้าขึ้นเป็น The World ใบแรกนะครับคือไพ่ใหญ่มันเป็นไพ่นำโชคด้วย3ถ้วย นะได้ Judgment อีก สิ่งอะไรที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นหวังอะไรไว้ แล้วไม่สนลืมไปแล้วมันจะมาถ้าเราไปจับอยู่มันจะไม่มา ทำอะไรไปสนใจมันซะเดี๋ยวมันจะมามันเป็นกฎ นะครับ9เหรียญ1ไม้เท้า10ถ้วย2เหรียญ7ดาบแล้วก็6เหรียญนะครับ6เหรียญ ไม่สามารถควงได้อ๋อยังควงได้ยังไม่ใหญ่เกิน ควงได้แต่ไม่ถนัด มันเล็กมันใหญ่ อ่ะดูครับ มาดูไพ่ใหญ่ The World Judgment นะครับ ไพ่ในด้านบวกนะครับเป็นไพ่ในด้านบวกนะครับดูในที่นี้มีไม่มีดูแล้วมันเป็นไม่สบายตาเลยอาจจะเป็นตัวนี้ หรือตัวนี้ใบหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็สบายตาดีนะครับ อ่ะตอนนี้มาดูภาพรวมๆแล้วก็รายละเอียดของไพ่นะครับ หนึ่งไม้เท้าเรื่องการงานนะครับเรื่องการงานก็อยากเริ่มต้นงานใหม่เหมาะที่จะเริ่มต้น ใหม่หรือว่า คุณเจองานที่คุณถูกใจแล้วอะหรืองานที่คุณทำอยู่อะมันส่งผลด้านดีให้คุณเห็นแล้วมันชัดเจนแล้วมันขึ้นไพ่ The World เนี่ยไพ่ Judgment เนี่ย Judgment บางทีมันเป็นไพ่เวรกรรมมันไม่ชะตากรรมมันเป็นไพ่ของวาระบางทีก็ มันถึงวาระแล้วไง ประมาณแบบนี้ เป็นเวรกรรมก็คือทำกรรมดีก็จะได้รับความดีทำกรรมชั่วก็จะได้สนองผลกันตอนนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการงานอ่ะ มันเป็นด้านบวกนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งไม้เท้านอกนั้นไพ่ใหญ่มันให้โชคเรื่องงานและไพ่ใหญ่ความหมายมันดีด้วยนะครับไอเนี้ยทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติอะไรดีหมดนะหรืออาชีพอื่นๆก็ใช้ได้ดีทุกแทบจะทุกอย่างเพราะว่าไพ่ The World เนี่ยมันเป็นไพ่ที่มี ไพ่ดีอันดับ2สำหรับอะรองจาก The Sun นะครับแปลว่าสุขแบบสมดุลทุกอย่างลงตัวสมดุลไม่เกี่ยวกับรวยไม่เกี่ยวกับจนไม่เกี่ยวกับ ตัวดำต่ำเตี้ยเลี่ยดินอะไรไม่เกี่ยวเกี่ยวคือความสมดุลนะครับ อยู่ที่ว่าท่านจะทำงานอะไรนะครับ Judgment ก็เป็นอาชีพแบบ บางทีก็เหมือนต้องคำสาปสูบซ่วมเก็บขยะ ขาของเก่าขาขยะมาขายอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เป็นอาชีพที่เหนือ เหนือความเป็นคน <laughs> ไม่ใช่เหนือไม่ใช่ว่าเป็นเทวดา เหนือความเป็นการเป็นงานที่เหนือคนที่คนปกติเขาไม่ค่อยทำกันนะครับ อย่างหมอดูก็ใช่นะครับหมอผีก็ใช่ครับ คนทรงจ้องทรงเจ้ามันเป็นได้หมดนะครับไพ่ The World ไพ่ The Judgment นะครับ อ่ะมาดูเรื่องการเงินกันต่อนะครับมี9เหรียญ กับ4เหรียญและ6เหรียญนะครับ9เหรียญนี้ใช้เงินกระจายครับใครไม่ต้องคิดเลยครับ4เหรียญนี่งกครับเก็บเงินครับ6เหรียญนี่เงินรั่วไหลนะครับการเงินตีกันมั่วแต่ว่ามันมีเยอะอยู่แล้วครับถ้ามี9เหรียญมีถึง9เหรียญนั้นมีเงินเยอะอยู่แล้วอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อเลยไม่ต้องลีลาไม่ต้องถาม ไอ้4เหรียญเนี่ยมันงกก็จริงมันเหมือนคนงกก็จริงอ่ะทั้งเหยียบทั้งอุ้มไว้เนี่ย เทินไว้บนหัวอีกไม่ได้ปล่อยหลุดง่ายๆบางทีมันเป็นคน งกอ่ะในสิ่งที่ควรจะซื้อไม่ซื้อไอ้สิ่งที่ไม่ควรซื้อหรือว่ามันมีอยู่แล้วมากมายก็ยังจะซื้ออีกนะนั่นแหละบางทีมันก็เป็นความหมายแบบนั้น6เหรียญคือการรั่วไหลของเงินหรือว่า ดูมือข้างหนึ่งเขาแจกเงินเห็นไหมครับเนี่ย อีกข้างหนึ่ง เขาถือตาชั่ง ก็คือใช้เงินอย่างรู้คุณค่าใช้ไม่ได้มีเหตุมีผลให้มัน สมดุลหน่อยเซ่ การเงินรั่วไหลแต่ว่ามันมีเยอะครับไม่ต้องห่วงว่าจะจน ต่อมาเรื่องของความรัก คนเกิดวันเสาร์ตั้งแต่อายุ2 ขวบขึ้นไป <laughs> จนถึงอายุ 60-70 อ่ะ ตอนนี้เหมือนได้ปิ๊งแล้วเจอความรักถ้าคุณจุนเจอปุ๊บแล้วคุณใช่อ่ะภายตั้งแต่นับตั้งแต่นี้นะหรือก่อนหน้านี้สัก 2-3 วันนะ คนที่ยังมีคู่แล้วเจอใครที่ถูกใจสักคนนะ Judgment The World 10 ถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ความรักที่ดีดีทั้งหมดเลยนะครับไพ่ความรักก็ดีทั้งหมดเลยไม่มีอะไรไม่ดีเลยบางทีการเกิดใหม่หมายถึงการตั้งท้องก็ได้ ออกลูกก็ได้มีลูกเนี่ย ไพ่เด็กเนี่ย เด็กถือถ้วยก็คือเด็กขาวๆท้วมๆนะครับตัวท้วมๆเงียบๆนิ่งๆเลี้ยงง่ายครับ แล้วก็ไม่พูดมากไม่สนไม่ดื้อ เป็นเด็กที่ช่างจินตนาการนะครับ เรื่องความรักก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับ Judgment น่ะในเรื่องในด้านความรักหมายถึงว่า เจอปุ๊บแล้วมันใช่อ่ะจะรู้สึกแบบ ไม่ได้จีบกันนานอ่ะคือลงเอยกันได้ง่ายมากนะครับคือไพ่เจ็ด คือไพ่ Judgment นะครับเรื่องความรัก The World หมายถึงว่ารักด้วยความเข้าใจด้วยความสมดุลไม่ได้มีเหตุ มีผลประโยชน์มีเกี่ยวข้องกับอะไรนี้มาเกี่ยวเลยไม่ใช่เลยครับถ้าเป็น The World เนี่ยสามถ้วยก็เหมือนกันการเจอคู่แท้การเจอเนื้อคู่เนี่ยไอ้คู่แท้คือ10ถ้วยคู่แท้บางทีก็เป็นคู่เวรคู่กรรมนะเวรกรรมมันชักนำพามาให้เจอกันมันก็ต้องเจอครับ สามถ้วยคือสามคนเฉลิมฉลอง นี่สามคนผัวเมียเสมอไปนะไม่ใช่นะสามถ้วยคือไพ่ความรักที่ตามตำราก็บอกว่า เจอคนที่ใช่อันเนี้ยใช่เลยอาจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันร่วมกันนานแต่อาจจะไม่ได้แต่งงานนะครับอยู่กินกันโดยธรรมดาปกติ นะครับ ไอ้เจ็ดดาบเนี่ย ถ้าเรื่องความรักนี่ไปซุกไปซ่อนอะไรไว้นะครับไปซุกไปซ่อนอะไรไว้ไปแอบลักแอบขโมยหรือให้ผมตีความในด้านดีหมายถึงว่าไปแอบชอบแฟนคนอื่นเขาไปแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งไปแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งแอบชอบกระเทยคนหนึ่ง แอบชอบเกย์คนหนึ่ง มันแอบชอบแต่มันไม่รู้ตัวไม่เปิดเผยก็ใช่นะครับ หรือมีอยู่แล้วแต่ไปปิ๊งคนนี้แม่งใช่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่ใช่อะ มันก็พอจะ หนีนะ แต่ถ้าเป็นเจ็ดดาบมันจะโกงมันจะต่อจะเจ้าเล่ห์ยังไงมันก็ผ่านได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเลข7มันเป็นเลขให้โชคของมา24นะครับเลข7นะ เลขโรมันนะครับตัว V คล้ายๆตัว V นี่คือ5ขีด2ขีดคือเลข1 2ตัวนะครับ ความรักไม่น่าจะมีปัญหา หรืออยากจะมีปัญหาก็ตามใจ <laughs> ไม่มีก็อย่าให้มันมี ต่อมาของเรื่องของสุขภาพสุขภาพก็เนี่ย มีอย่างเดียวคือโรคเวรโรคกรรม เนี่ย บอกได้เลยโรคเวรโรคกรรมคือโรคที่มันรักษายาก โรคที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ มันไม่มีอาการส่อมันไม่มีต้นเหตุแหละอยู่ๆมันก็โผล่พรวดขึ้นมาอย่างเงี้ยนั่นคือเรื่องสุขภาพนะครับแต่ถ้าท่านได้ไพ่ดีขนาดนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพไม่มีอะไรย่ำแย่หรอกนอกจากว่ามัน เริ่มต้นใหม่หมายถึงว่าคุณจะเจออะไรใหม่ๆหมายถึงคุณจะได้ ปรับสมดุลชีวิตใหม่โดยธรรมชาติไพ่ของการเปลี่ยนชีวิตแต่คือ ตัวแรกคือ Judgment ตัวที่2มันคือ กงล้อตัวที่3 Temperance ตัวที่4คือ Justice คุณได้ไพ่ Judgment เนี่ยมันคือวาระมันคือเหตุที่จะต้องเจอก็ต้องเจอ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรได้เจอแน่นะครับ ทุกอย่างทุกเรื่องที่ท่านคิดอยู่ทำอยู่ บอกได้เลยว่ามันเป็นด้านดีหมดนะครับขึ้นอยู่กับวิธีคิดของท่านทัศนคติ หรือความเข้าใจนะครับ เด็กถือถ้วยในความหมายสถานการณ์แปลว่าคุณจะต้องตัดใจแรงให้คุณใช้ สัญชาตญาณของคุณหรือความรู้สึกได้อารมณ์ร่วมอะไรคุณก็ได้นะครับในการตัดสินไปเลยนะครับ ให้ใช้เซนส์สัมผัสตัวเองการตัดสินนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ผมเอาซื้อไพ่ใหม่มาแล้วผมลองดูว่ามันเป็นยังไงวะดีไหมอย่างเงี้ย คือเนื้อกระดาษไม่ดีนะครับแต่ว่า ยั่วยวนผมได้ สีสัน <laughs> ผมก็เลยซื้อ แต่ถือว่าใช้ได้ครับมันใช้ได้หมดแหละครับ มันอยู่ที่ว่าเราอะ เข้าใจมันหรือไม่เข้าใจมันแค่นั้นเองเพราะหน้าไพ่อะไรมันก็เหมือนเดิมแค่ไพ่แค่กระดาษแค่มันเปลี่ยน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับถ้ามีปัญหาสอบถามหรือติดใจอะไรก็ สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับทุกคำถามของท่านมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ต่อผมต่อท่านแล้วก็ต่อคนหลายคนที่บางทีเขาอาจนึกไม่ออกเขาจะถามอะไรนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ท่านมีส่วนร่วมนะครับในการแสดงความคิดเห็นอะไรมา มึงดูได้ห่วยมากมึงปัญญาอ่อนมึงดูบ้าๆโง่ๆอะไรใส่มาเถอะ <laughs> ผมจะได้รู้ นะครับ แต่โดยธรรมชาติผมไม่ชอบเป็นคนเครียดอยู่แล้วผมชอบทำอะไรที่มันเล่นผมเล่นไปได้เรื่อยครับ ญาติตายใครตายผมยังเล่นเลยผมยังหัวเราะร่าเริงได้หมด ทุกสถานการณ์ ก็ฝากกด ติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นให้ช่องเติบโตนะครับ สิ่งที่ผมทำนี้ต้องการเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือคนที่มีความทุกข์นะครับ คนเห็นเยอะผมจะช่วยคนได้เยอะช่วยคนได้เยอะผมก็ได้บารมีเยอะนะครับ คนที่ส่งต่อคุณก็จะได้บารมีเหมือนกันเพราะคุณเหมือนที่เขาเรียกกันว่าสะพานบุญนะครับคุณส่งถึงคุณเจออะไรดีๆแล้วคุณส่งให้กับเพื่อนฝูงญาติมิตรอะไรของคุณนะให้เขาไปเจอสิ่งดีๆด้วยนะครับอันเนี้ยถือว่าคุณได้บุญได้บารมีนะครับ บารมี นะครับ มันคือ ผลบุญดีๆที่รองรับสำหรับตัวเราเวลาเราจะแย่เราจะตกต่ำเนี่ยผลบุญนี้จะมาช่วยแต่ทานบารมีเนี่ยคือให้แล้วความสุขทันทีให้แล้วเกิดความสุขทันทีนะครับรู้สึกดีเหมือนคนมาดูกับผมอย่างเงี้ยครับมาดูดวงมาดูที่ชีวิตไม่ดีชีวิตแย่อย่างเงี้ยผมก็ช่วยเขาด้วยการดูปุ๊บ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 คุณเป็นติดตรงนั้นคุณเป็นตรงนี้คุณต้องแก้ตรงนั้นคุณต้องปรับวิธีคิดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเขารู้สึกดีไปเลยนั่นคือได้ทานนะครับนั่นคือเขามีความสุขไปแล้วนั่นคือได้ทานนะครับเหมือนกันครับถ้าสิ่งอะไรที่มันดีๆคุณส่งต่อคุณ บอกต่อหรือเป็นการส่งให้คนที่คุณรักหรือคนที่คุณมีความรู้สึกดี ก็แล้วแต่นะครับคุณก็จะได้ทานบารมีครับทานบารมีเห็นผลไวนะครับคือคุณให้ทานปุ๊บคุณจะได้ความสุขทันทีนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าคุณ เจอขอทานเนี่ยนั่งตากแดดขอเงินอยู่ขากุดแขนด้วนหรือตาบอดอะไรก็แล้วแต่ นะครับมันแดดมันร้อนคุณหาซื้อน้ำเย็นๆขนมหวานๆนะครับ ข้าวนะครับผลไม้ด้วยก็ได้ครับคุณไปให้เขาเดี๋ยวต่อตากลางแดดตางแดดให้เขาเลยซื้อร่มแถมให้คันหนึ่ง คุณว่าขอทานคนนั้นเขาจะมีความสุขไหมเขาจะมีความสุขครับถูกไหมครับถ้าเขากินอาหารเขาใช้ของที่คุณให้เขาต่อหน้าเนี่ยคุณจะรู้สึกดีไหมครับ ใช่ถ้าคุณรู้สึกดีนั่นแหละครับพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ลดละกรรมให้คุณแล้วนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะตั้งจิตว่าอะไรสมมติคุณซื้อของมาเนี่ยทานคือการให้นะครับการให้ช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่า ลูกขอตั้งจิต ต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าลูกขอ พระพุทธเจ้า ช่วยลดละกรรมให้ลูกเรื่องการเงินเรื่องสุขภาพเรื่องความรักเรื่องของอะไรทุกอย่างครับสุขภาพความรักการเงินการงานนะครับเรื่องครอบครัวเรื่องปัญหาเรื่อง อะไรเนี้ยได้หมดครับพระพุทธเจ้าจะลดละกรรมให้ท่านนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ <coughs> ที่ติดตามกันมาแล้วถึงจนนาทีนี้ขอให้ท่านมีความสุขมีความสมหวังสมความปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีแสงบารมีที่ดีๆนำท่าน สู่ความสำเร็จนะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับวิ่งวิ่ง